ครับสวัสดีครับก็ขอสวัสดีคณะผู้บริหารแล้วก็อาจารย์ที่เข้าร่วมการประชุมใหญ่ครั้งนี้ทุกท่านนะครับครับผมรองศาสตราจารย์ดร.วสันต์ พลาไสยรองอธิการบดีฝ่ายงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับก็จะเป็นการสรุป ผลงานอันโดดเด่น ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทิศทางรวมถึงแผนงานที่จะดำเนินการต่อไปนะครับในภาพรวมตลอดทั้งปีนะครับจากสไลด์ที่ทางทุกท่านได้เห็นนะครับในปีงบประมาณ 2568 ที่ผ่านมานะครับในภาพรวมเนี่ยถ้าเราคิดเป็นจำนวนโครงการนะครับก็จะมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ37 โครงการ นะครับโดยทุนภาพรวมเนี่ยจะอยู่ที่44 ล้านกว่าบาทนะครับ44 ล้านกว่าบาท ซึ่ง เมื่อแยกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อแยกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าโครงการของทางคณะวิศวะนะครับหรือว่า โครงการของทางสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูง นะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าการเขียนข้อเสนอโครงการหรือการดำเนินโครงการวิจัยนะครับไปในทิศทางทางด้านววน.หรือที่เราเรียกว่าทางด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับก็ตรงกับ character ของมหาวิทยาลัยนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่สรุปมาให้ดูนะครับ ทีนี้พอเรามาแยกการเติบโตนะครับเราจะเห็นข้อมูล นะครับเรื่องของข้อมูล5ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับ จะมีการเติบโตขึ้นนะครับ ตามกราฟที่เห็นเนี่ย ยังคงให้เห็นอยู่ว่าแหล่งทุนที่ นำเสนออยู่ทางด้านขวานะครับไม่ว่าจะอันนี้ผมเอาเฉพาะข้อมูลที่เป็นไฮไลท์ ที่มี งบประมาณการสนับสนุนสูงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเราจะเห็นว่า งบประมาณรวมนะครับของหน่วยบพท.นะครับก็จะเป็นงบประมาณ ที่โดดเด่นออกไปเลยนะครับซึ่งตามภารกิจของหน่วยบพท.ก็เป็นการพัฒนาระดับพื้นที่นะครับเราก็จะมีการสอดแทรกมาตลอดส่วนทุนทางด้านอื่นๆนะครับที่เราเรียกกันว่า FF ของสกสวนะครับเราก็ยังคงอยู่นะครับแต่การเติบโตของสกสวนะครับปีนี้เนี่ยนะครับ69เนี่ยก็เป็นข่าวดีนะครับว่าจากการประเมินฐานทุน5ด้านเนี่ยมหาวิทยาลัยนะครับมนล.ได้ทุนเพิ่มขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเมื่อเราวิเคราะห์ฐานทุน5ด้านแล้วเนี่ยนะครับนักวิจัย อยู่ที่นะครับอยู่ที่ประมาณ82ท่านนะครับจากที่เราดึงมาจากในระบบ NARIS ในขณะเดียวกันนะครับที่ไม่ได้ลงข้อมูลให้ดูเนี่ย ก็จะมี นักวิจัยที่เป็น co-partner จากมหาวิทยาลัยอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าการทำโครงการที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่านะครับมีจากมหาวิทยาลัยอื่นเป็น partner ด้วยนะครับแล้วก็บุคลากรของมนล.ก็ไปเป็น partner ให้กับมหาวิทยาลัยอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นการแลกเปลี่ยน นะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในข้อกำหนดของแหล่งทุนนะครับแต่การทำงานในลักษณะนี้นะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายของโครงการนะครับ พื้นที่ของการทำงานในโครงการนะครับก็จะเห็นว่า มีการเติบโตเชิงพื้นที่ค่อนข้างชัดเจน ข้อมูลนี้นะครับแสดงให้เห็นว่า พื้นที่ในการทำวิจัยเนี่ย มีหลากหลาย ลักษณะของ character ของการทำงานแต่ละพื้นที่นะครับ มีความหลากและผสมผสานของมนร.เรานะครับเข้าไปได้ส่วนของใน3จังหวัดภาคใต้แน่นอนครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่เรามีความเข้มข้น ทั้งในแนวราบแล้วก็ในแนวดิ่งนะครับในแนวราบคือการขยายพื้นที่ส่วนเชิงคุณภาพในแนวดิ่งนะครับก็เป็นเรื่องของมาตรฐาน ที่เราได้เพิ่มมากขึ้นในหลายๆโครงการนะครับ สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับที่ผมได้แจ้งว่าเรามีการเติบโตมนร.มีการเติบโตมีนักวิจัยเพิ่มมากขึ้นโครงสร้างของการจัดการภายในศูนย์วิจัยเช่นเดียวกันนะครับต้องมีการเปลี่ยนปรับปรุงบทบาทและหน้าที่ ในการทำงานนะครับบ่อยครั้งก็มีเจ้าหน้าที่ เข้าแล้วก็ออกไปนะครับมีอาจารย์เข้ามาแล้วก็ออกไปเพราะฉะนั้นในทุกๆช่วงเวลานะครับความเหมาะสมของบทบาทและหน้าที่จะแตกต่างกันตาม ภาระงานและภารกิจของแหล่งทุนนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดยืน เดียวกันเช่นเดียวกันนะครับพอเรามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของกำลังคน เรามีการทำพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาเองนะครับก็คือแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นของทางคณะวิศวะเราเขียนแพลตฟอร์มขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลยนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าการออกแบบดีไซน์ของแพลตฟอร์มเหล่านั้นเนี่ย จะตรงกับการทำงานของมนร.นะครับแล้วก็เราก็พิสูจน์ให้เห็นว่าแพลตฟอร์มที่เราทำทางด้านงานทรัพย์สินทางปัญญาณปัจจุบันนะครับที่โชว์ในสไลด์เนี่ย มีบุคลากรเราได้ ใบทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะครับดังที่แสดงให้เห็นนะครับ เช่นเดียวกันภารกิจอย่างอื่นนะครับที่เราหนุนเสริมหน่วยงาน ภายในมหาวิทยาลัยนะครับเราจะพบว่าอีกหนึ่งบทบาทที่ ให้ความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับเรื่องของการวิเคราะห์ การหาสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสริมในการที่สมัครนักศึกษาการใช้สื่อออนไลน์นะครับการใช้สื่อระบบอิเล็กทรอนิกส์การยิง ad ในช่องทางสื่อสารนะครับ Facebook TikTok Instagram Social Media ต่างๆนะครับการใช้สื่อสารมวลชนเข้ามารูปแบบของการรับสมัครเด็กรูปแบบการสื่อสารไปถึงผู้ปกครองและการสื่อสารไปถึงนักศึกษาในปัจจุบันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มนร.ก็มีการเปลี่ยนแปลงเท่าทันต่อสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่การ เปลี่ยนแปลงเหล่านี้ยังไม่ได้ยืนยันผลนะครับซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาสักช่วงเวลาหนึ่งแล้วมาวิเคราะห์นั่นหมายว่าการรับสมัครที่ผ่านมาทั้ง5รอบ การรับสมัครที่ผ่านมาทั้งมีการวิเคราะห์ก่อนการนำเสนอแล้วก็สื่อสารถึงนักศึกษาและผู้ปกครองนะครับ เช่นเดียวกันครับภายใต้พันธกิจของฝ่ายวิจัยเองนะครับก็จะใช้คำว่า Speed ซึ่งจะเป็นพันธกิจเดิมของการทำงานอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นการนำเสนอเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับที่ทางฝ่ายวิจัยก็ได้รับรางวัลที่ประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นรางวัลแห่งเอเชียนะครับเป็นงานนวัตกรรมและการบริหารงานภาครัฐแห่งเอเชียด้านความเสมอภาคนะครับซึ่งโครงการเดิมเป็นโครงการขจัดความยากจนของบพท.นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ
Collaborative Grassroots Model. The winner of the Thailand Social Equity and Inclusion Initiative of the Year Human Services Awards is the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. May we call on Dr. Wasan Thongsai to receive the award.
เช่นเดียวกันครับก่อนสไลด์สุดท้ายนะครับเป็นการแสดงถึงศักยภาพของมนลนะครับว่า ตั้งแต่เราดำเนินโครงการมานะครับภาพด้านบนที่แสดงให้เห็นเนี่ยเป็นการประชุมของ4อธิการบดีนะครับโดยท่านรัฐมนตรีอวเป็นประธานเรายังคงแสดงจุดยืนนะครับเรายังคงแสดงจุดยืนความเป็นผู้นำทางด้านววนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยได้รับความร่วมมือในการประชุมครั้งนี้นะครับจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นะครับจากท่านอธิการบดีราชภัฏยะลานะครับจาก หน่วยบริหารงานบปท.แล้วก็จากท่านอธิการบดีมนลของเรานะครับเข้าร่วมแล้วก็ท่านก็ได้เป็นประธานร่วมในการจัดประชุมนั่นแสดงถึงความพร้อมนะครับในขณะเดียวกันการขยับขยายตามนโยบายของท่านนายกสภานะครับเรื่องการ ให้เกี่ยวข้องกับแหล่งทุนด้านอื่นที่เป็นทางด้าน EV ทางด้าน Semiconductor หรือแม้แต่เป็นทางด้าน AI นะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับที่ผ่านมาท่านนำโดยท่านอธิการบดีนะครับไปประชุมร่วมกับหน่วยงานให้ทุนของบปคนะครับผู้อำนวยการบปคไปประชุมที่ประเทศจีนนะครับที่ BYD แล้วก็หากำหนดทิศทางเป้าหมายร่วมกันในการสนับสนุนทุนวิจัยให้กับมนลนะครับทางด้านบปค EV นะครับ สไลด์สุดท้ายในครั้งนี้นะครับว่า ความสำเร็จในภาพรวมที่ผ่านมาของปี 68 เป้าหมายนะครับหรือแม้แต่การดำเนินโครงการเนี่ยนะครับจะแสดงให้เห็นดังที่กราฟดังที่ข้อมูลดังได้เห็นเหล่านี้นะครับเป้าหมาย คือการเป็นเสาหลักด้านววนของจังหวัดชายแดนใต้เป้าหมายคือการเป็นองค์กรเทียบชั้นมาตรฐานสากลและเป้าหมายการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภายใต้อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม บนพื้นฐานแผนงานของมหาวิทยาลัยบนพื้นฐานแผนงาน Reinventing University มหาลัยกลุ่ม2แผนงานทางด้าน SDG และแผนงานของฝ่ายวิจัยของมนลนะครับผมก็ขอสรุปในภาพรวมด้วยระยะเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ